อ้าวดูปูกัดกัน นั่น กัดกันเด้อ กอดกัน อืม โอ้โอ้ดูดูปูกัดกัน ตัวนี้กัดนานเลยอ๋อเบิ้งเบิ้ง เบิ้งดูปุ่นเบิ้งมันกัดกันดูเอากัดมันเลย กัดกัดเอา กัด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 เอากัดกัน อืมอืมอืม
ยกขึ้นสูง
เอามันกอดกันเลยทีนี้มันบ่กัดทีทีนี้ โอ้มุนอุ้มปุ่มเลยอืม อืมอืม โอ้โอ้
เออ
อืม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 นี่มันกัดคน
ไหน <laughs>
ปูกัดคนแล้วทีนี้
ไหน ว้าย
โอ้โอ้โอ้
โอ้
มันบ่ออกนี่
โอ้ปูกัดคนปูกัดคน
อืม โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
อืมอืมออกแน่ เออ
<laughs>
อืม มันกัดกูเลย อ่ามันกัดกันออกแล้ว
ออกยัง <laughs> ปูกัด
อืม
เจ็บไหมล่ะ <laughs>
เจ็บตัวเนาะ
เออปูกัด
เอา
<laughs>
กัดกัน กัด
ปูกัด
อืมอืม ให้กัดมันคือบ่กัดเวลากัดคนคือกัด อืมอืม อืม อืม
ปูนาคาเฟ่
ปูนาเด้อนี่เบิ่งปูนาเด้อมันจะกัดกัน <laughs> อ่าฮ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 ่า
<laughs> ก็ให้มันกัดไปมัน
โอ้
มันกัดไม่คืออิหยังกัดดอก
อืม
แค่ปู
โอ้เป็นพุ่มเป็นพวง เป็นพุ่มเป็นพวงอืมอืม
ปูเป็นพวงเนาะ
ให้กัดมันบ่กัดซ้ำ ดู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 มันกัดกันมึงดูดู ดู ดู
เออสูงๆอย่างนั้น
อืม อืม ปูนาเลยนี่ดูดูมันกัดกันดู <laughs> กัดกันเลย เบิ่งแล้วนี่
ปูนาขาเป
ดู ดู
เออปูนา
ปูนาสี่ขาแปดขาโอ
<laughs>
้